สวัสดีครับ FC ของปู่เทืองที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ ปู่เทืองก็จะนำเสนอสักหนึ่งงานเพลงนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ นะวันนี้วันดีนะครับ วันที่ 8 นะฮะ ฉันเองต้องถูกยาเธอกีดกัน เพราะตัวฉันมันพิการอย่างนี้ ไปรบกลับมาแขนขาไม่ดี เพราะเป็นหน้าที่ชาติชายอย่างฉัน แล้วเธอต้องกลับพบความอับอาย ฉันมีร่างกายไม่เหมือนก่อนนั้น เธอเหมือนนางฟ้าสวยผ่องพรรณ เป็นนางพยาบาลที่งามทั้งกายและใจ ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้ แม้เราจะเคยรักกันเพียงใด ฉันก็คงไม่ ให้ความสุขสม ขอเธอจงปล่อยฉันไว้ห่างตา เห็นเธอยิ่งพาหัวใจคืนคม ชะนี้อยู่ไปเปลืองน้ำเปลืองนม ใจร้าวระบมเกินกว่าจะพยา บาล ก็ฝากไว้อีกหนึ่งงานเพลงนะครับนะฮะสำหรับเพลงทหารพิการรักนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในช่วงปีใหม่ 2567 นะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะแค่วันที่ 8 เองนะครับ ก็ขอให้มีความสุขทั่วหน้ากันนะฮะ ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้ แม้เราจะเคยรักกันเพียงใด ฉันก็คงไม่ ให้ความสุขสม ขอเธอจงปล่อยฉันไว้ห่างตา เห็นเธอยิ่งพาหัวใจคืนคม ชะนี้อยู่ไปเปลืองน้ำเปลืองนม ใจร้าวระบมเกินกว่าจะพยา บาล นะครับก็อย่าลืมนะครับขอฝากผลงานเพลงของปู่เทืองไว้สักหนึ่งงานเพลงนะถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ